สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็เป็นคาบแรกนะคะของการเรียนออนไลน์ในคณิตศาสตร์ป .หก สำหรับวันนี้นะคะเราจะเรียนกันเรื่องความยาวรอบรูปและพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยม สำหรับข้อนี้นะคะเป็นตัวอย่างในหนังสือแบบฝึกหัดให้นักเรียนทุกคนนะคะหยิบแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยก็เป็นแบบฝึกหัดเล่มที่สองของป .หก นะคะก็จะเป็นตัวนี้ นี่ตัวนี้เลยนะคะ อ่าแล้วก็ให้ทุกคนเปิดหน้าที่ สี่สิบห้า หน้าที่ สี่สิบห้าเนี่ยจะมีรูปหลายเหลี่ยมมากเลยสำหรับข้อที่หนึ่งนะคะตัวอย่างนักเรียนลองนับซิว่ามันมีกี่เหลี่ยม ตอบด้วยค่ะว่ามีกี่เหลี่ยม <laughs> ดูนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่จะมีกี่เหลี่ยมเราดูตามมุมถ้าเกิดมีสี่มุมก็คือสี่เหลี่ยมถ้าแปดมุมก็กี่เหลี่ยมคะ ถูกต้องแปดเหลี่ยมค่ะสำหรับข้อที่หนึ่งเขาให้หาความยาวรอบรูปการหาความยาวรอบรูปเราจะเอาความยาวทุกด้านที่เขาให้มาทำอะไรกันคะ ถูกต้องเอามาบวกกันค่ะก็คือเราจะเอาสองเซนติเมตรบวก สามจุดห้า เซนติเมตรบวก สี่จุดห้า เซนติเมตรและบวกสองเซนติเมตรนะคะ ก็เราจะขึ้นว่าความยาวรอบรูป ของรูปอะไรคะของรูปสี่เหลี่ยม อ่าถ้าตรงนี้เป็นรูปหกเหลี่ยมเราก็จะต้องเปลี่ยนว่าความยาวรอบรูปของรูป ถูกต้องของรูปหกเหลี่ยมนั่นเองนะคะเราก็มาดูว่าความยาวรอบรูปเราจะทำอย่างไรใส่เครื่องหมายเท่ากับเลยค่ะ หาตัวแรกเลยเราอยากขึ้นตัวไหนก็ได้นะคะจะเป็นเหลี่ยมไหนก่อนก็ได้คุณครูขอเป็น สี่จุดห้า เซนติเมตรก่อนเลยนะคะก็จะเป็น สี่จุดห้า นะคะบวกต่อเลยค่ะสอง บวกต่อนะคะสอง บวกต่อคือ สามจุดห้า หน่วยข้างหลังจะต้องเป็นเซนติเมตรเพราะว่าความยาวรอบรูปใช้หน่วยเดิมที่เขาให้มานะคะบวกกันเลยอ่านักเรียนลองบวกค่ะ ทศนิยมบวกทศนิยมก่อนนะคะทศนิยมตัวแรกนะคะหลังจุดทศนิยมตัวแรกคือห้ากับห้าบวกกันได้สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่งไว้นะคะสี่บวกสามเป็นเจ็ดทดหนึ่งเป็นถูกต้องแปด แปดบวกสองเป็นสิบบวกสองอีกเป็นสิบสองฉะนั้นตรงนี้เราก็ตอบเลยค่ะ เอ เอ็น เอส สิบสอง เซนติเมตร อันนี้เป็นตัวอย่างของข้อที่หนึ่งหน้าที่สี่สิบสองนะคะ จากตัวอย่างข้อที่หนึ่งนักเรียนคงจะพอเข้าใจแล้วว่าการหาความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยมนะคะทำอย่างไร ข้อนี้นะคะเป็นตัวอย่างของข้อที่สี่เรามาดูนะคะว่ามันมีความแตกต่างจากข้อที่หนึ่งอย่างไรบ้างนักเรียนดูนะคะกี่เหลี่ยมก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกถูกต้องค่ะสำหรับรูปนี้เป็นการหาความยาวรอบรูปของรูปหกเหลี่ยมซึ่งเขาให้ความยาวมาเพียงกี่ด้านคะ ถูกต้องค่ะเขาให้มาแค่ด้านเดียวคือ สองจุดหนึ่ง เซนติเมตรและด้านอื่นล่ะเกิดอะไรขึ้นคะมีสัญลักษณ์ของความเท่ากันของด้านเกิดขึ้นคือทุกด้านมีหนึ่งอะไรคะหนึ่งขีดเหมือนกันแสดงว่าทุกด้านทำไมกันคะถูกต้องค่ะทุกด้านเท่ากันฉะนั้นเราก็จะใช้ความยาวของรูปหกเหลี่ยม สองจุดหนึ่ง เซนติเมตรบวกกันกี่ครั้งคะ ให้ตอบอีกครั้งบวกกันกี่ครั้งคะ ถูกต้องบวกกันหกครั้งค่ะงั้นเราลองมาดูนะคะเราขึ้นเหมือนเดิมนะคะ ให้หาความยาวก็ต้องขึ้นความยาว รอบรูปนะคะ ของรูปอะไรเอ่ย หกเหลี่ยมถูกต้องค่ะ ความยาวรอบรูปของรูปหกเหลี่ยมก็เท่ากับ สองจุดหนึ่ง ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าและ ครั้งที่หกหน่วยด้านหลังต้องเป็นอะไรคะนักเรียนตอบเลยค่ะถูกต้องต้องเป็นเซนติเมตรนะคะเราจะบวกกันแบบนี้นะคะซึ่งเรา บวกกันประจำอยู่แล้วก็คือว่าหลังทศนิยมเราจะบวกทศนิยมก่อนเลย หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง บวกอีกหนึ่งเป็นสามบวกอีกหนึ่งเป็นสี่บวกอีกหนึ่งเป็นห้าบวกอีกหนึ่งเป็นหกนะคะเราพร้อมตอบเลยนะคะ แน่นอนข้างหลังเป็นจุดอะไรแน่ๆคะ จุดหกนะคะไม่มีตัวทดเราบวกต่อไปนะคะก็เป็นจำนวนเต็มสองบวกสองเป็นสี่บวกสองเป็นหกบวกสองเป็นแปดบวกสองเป็นสิบบวกอีกสองเป็นสิบสองนะคะข้อนี้ตอบ สิบสองจุดหก อะไรเอ่ยเซนติเมตร ถูกต้อง อย่าลืมว่าถ้าเป็นตัวอย่างต้องเขียนด้วยปากกาสี ปากกาสีถูกต้องค่ะปากกาสีแดงสำหรับเรื่องของความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยมนะคะคุณครูจะให้ตัวอย่างไว้แค่สองข้อแล้วคุณครูนะคะจะให้การบ้านนักเรียนกลับไปทำแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะให้การบ้านเยอะมากเลยนะคะให้การบ้าน สองหน้าพอก็คือหน้าที่สี่สิบห้าและหน้าที่สี่สิบหกนะคะใครที่ทำการบ้านเสร็จเรียบร้อยนะคะคุณครูให้ถ่ายรูปแล้วก็ส่งนะคะ ในไลน์กลุ่มของคุณครูที่เขา ให้นักเรียนเรียนนะคะสำหรับวันนี้ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะตั้งใจทำตั้งใจเรียนนะคะเพราะเราอยู่ป หก แล้ว ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันในชั่วโมงต่อไปค่ะ